คลั่งรักกลางร้าน สวยหล่อรับวาเลนไทน์ แจ๊คจ๊ะ พรีเวดดิ้งบ่าวสาว แจ๊คคลั่งรักกลางร้าน จ๊ะอาร์สยาม หรือจ๊ะนงผณี ควงคู่แจ๊คธนพล เผยคลิป จ๊ะแจ๊คพรีเวดดิ้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว ต้อนรับวาเลนไทน์ เทศกาลวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก แจ๊ะแจ๊ะชวนพิธีกรคู่มาลองชุดแต่งงานแบบปังสุดๆ ไปร้านชุดแต่งงานดังของเหล่าเซเลบ จ๊ะกับแจ๊คช่วยกันเลือกชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าว แจ๊คเลือกชุดเจ้าสาวอลังการให้จ๊ะ ชุดปักมือสวยงามเลอค่า สุดปราณีตงานฝีมือ ราคา 6 หลัก ส่วนจ๊ะเลือกชุดสูทเจ้าบ่าวให้แจ๊ค ก่อนจะไปแต่งหน้าจัดเต็ม เตรียมใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว แจ๊คสวมกอดจ๊ะ แสดงความรักกลางร้านรับวาเลนไทน์ ส่วนจ๊ะหยอกแฟนหนุ่มว่า คุณทำอะไร เราจะมาจำลองเหตุการณ์ให้ผัวรวยดูว่าจะชอบชุดแต่งงานแบบนี้ ทำเอาแจ็คออกอาการแอบห่วงแฟนสาว สาธิตแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวออกมาสวย ก่อนสวมชุดเจ้าสาว ต้องใช้ผู้ดูแลถึง 5 คน จ๊ะออกมาในชุดเจ้าสาวสวยสุดๆ ก่อนใส่ชุดไทยในพิธีเช้า ทั้งคู่ออกมาสวยหล่อเช่นกัน พร้อมทั้งควงคู่พูดถึงชีวิตรัก ทำอย่างไรให้ยืนยาว แจ็คบอกว่าการให้อภัยสำคัญมาก อยากอยู่ด้วยกันนานๆ ต้องรู้จักยอมกัน คนหนึ่งแรง คนหนึ่งก็ต้องเบา ผมอยู่ฝั่งเบา เพราะทั้งชีวิต 4 ปีกว่า ผมยังไม่เคยแรงเลย เบาตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด